แต่ขอให้เอาธรรมเอาวินัย เป็นที่ตั้ง เอาธรรมเอาวินัยออกสอน อย่าเอาความตึกตองรู้สึกนี้ของตัวเองออกสอน ให้เอาธรรมเอาวินัยออกสอนให้เคารพธรรมเคารพวินัย เป็นการสร้างบารมีที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้ประพฤติปฏิบัติตาม ถ้าไม่เห็นแก่ เรื่องความ สุขส่วนตัว มันก็ทำได้หมดนั่นแหละพระเรา เห็นสมรวนเป็นใหญ่ แม้ตัวเองจะทุกข์ทรมานขนาดนั้นก็ตามแต่ความสุขของคนส่วนมาก ตัวนั้น ย่อมที่จะสว่างไสว ของเราทุกข์ก็ทุกข์ไปเถิด ไม่ทุกข์สถาน แต่ขอให้เสร็จโลกมีความสุข เมื่อเห็นเขายิ้มจ้องผ่องใสเราก็มีความสุข เมื่อเห็นเขามีความทุกข์เรา ไม่สบายใจ ถือว่าเห็นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่ ถ้าทำได้แบบนี้จิตใจก็จะเบิกบานอาหาร แม้ไม่ถึงมรรคถึงผลก็เป็นการสร้างบารมีที่เลิศที่ประเสริฐ เรียกว่าบำเพ็ญตบะ ตบะก็จะแก่กล้าได้อย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ทำอย่างนี้ตบะจะไม่แก่กล้าอย่างรวดเร็ว ก็ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปในวัฏฏะ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดสุขทุกข์อยู่อย่างนั้น จนประมาณไม่ได้เลย ที่เราให้ฟังนี่เนี่ย เล่าถึงเรื่องกรรม ที่เราให้ฟังนี่ เล่าถึงคติธรรม ผู้มีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม มาถามธรรม ถ้าเรามีผู้ถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้เราก็จะได้เห็น การเปลี่ยนแปลงของจิต การเปลี่ยนแปลงของใจ พร้อมการเปลี่ยนแปลงของกายด้วย เปลี่ยนแปลงของวาจาด้วยกายวาจาใจนี่ แล้วก็ยกจิตไว้ที่เป็นตัวนึกตัวตึกตัวตอง เราใช้คำนี้นะ ความเป็นจริงแล้วก็คือสังขารขันธ์ แต่ที่พวกเราเรียนมามันง่าย ก็เลยว่าจิตเป็นตัวนึกตัวตึกตัวตองใจเป็นตัวเฉยๆนิ่งดูอยู่เป็นตัวรับสุขรับทุกข์ คือแยกเวลาปฏิบัติแต่ความเป็นจริงแล้วสังขารขันธ์ต่างหากเป็นตัวปรุงตัวแต่งไม่ใช่จิต จิตเดิมแท้เป็นจิตผ่องใส พระพัชระดูที่ จิตประพัชระประภัสสรจิตผ่องใส จิตเดิมแท้เป็นจิตผ่องใสถ้าผ่องใสแล้วจะปรุงจะแต่งทำไมนั่น ก็แสดงว่าตัวปรุงตัวแต่งตัวนึกตัวตึกตัวตองไม่ใช่จิต อย่างนั้นจะเรียกว่าปภัชระได้ยังไงปภัชระก็คือ เป็นความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ในเวลาเพื่อปฏิบัติไปเพื่อปฏิบัติไปจิตก็รวมไปรวมไปรวมไป เข้าสู่อัปปนา นั้นเลยเรียกว่าปภัชระ จิตเลื่อมประภัสสร จิตบริสุทธิ์แต่บริสุทธิ์แบบมีกิเลสนะ ไม่ใช่บริสุทธิ์แบบสิ้นกิเลสนะคนละอย่างนะ นั่นปภัชระโอ้ตัวนี้เป็นความเป็นจริงนะดูเวลาปฏิบัติไปเราจะเห็นความเป็นจริงนะปั๊บโอ้ตัวนี้ปฏิปรุงตัวแต่งไม่ใช่จิตนี่ ทำไมจะบอกว่าจิตเป็นตัวนึกตัวตึกตัวตองก็เป็นตำราเรียนเฉยๆหรอก เรียนในภาคปฏิบัติ จิตก็ส่วนจิตสังขารขันธ์ส่วนสังขารขันธ์ คือจิตมันสว่างไสว สังขารขันธ์เป็นตัวปรุงตัวแต่งอยู่รอบจิต จิตเป็นตัวยึดตัวถือสังขารขันธ์เอาตัวนี้ง่ายในภาคปฏิบัตินะ ถึงภาคปริยัติไม่มีแต่ในภาคปฏิบัติจะไปอย่างนั้น ดูเขา